ครับน้องแอนจะแนะนำให้รู้จักกับคุณหมอสมพรวงศ์เราประเสริฐนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญในการดูแลผู้ป่วยเบาหวานและต่อมไทรอยด์
อืมโอ้ยค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยดีเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องโรคเบาหวานเนี่ยเห็นว่าคนเป็นกันเยอะมากใช่ไหมคะ
อือหือ
คำถามเลยเต็มหัวเต็มไปหมดเลย คำถามแรกเลยค่ะ อยากจะถามว่าพวกโรคเบาหวานเนี่ยนะคะอาการที่เราเห็นชัดๆเลยนี่ว่าเป็นเบาหวานเนี่ยคือมันมีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ อาการของเบาหวานนะคะ ก็คือได้แก่กระหายน้ำบ่อยนะคะหรือว่ามีปัสสาวะบ่อย
อืมค่ะ ค่ะ
หรือว่าปัสสาวะมีมดขึ้น
อื
นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยเป็นแผลหายช้า
ม ค่ะ
หรือมีติดเชื้อง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื้อราค่ะ แต่ว่าถ้าเราปล่อยให้มีอาการทั้งหมดเนี้ย
อืม ค่ะ
เป็นเยอะแล้วนะคะ ก็คือน้ำตาลในเลือดอาจจะสูงมากจนมีโรคแทรกซ้อนอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะคะ ทางที่ดีเลยก็คือควรจะมาตรวจระดับน้ำตาลในเลือดตั้งแต่ยังไม่มีอาการ
อ๋อค่ะ คือว่าถ้าเราจะรู้ว่าตัวเราเป็นหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วไปคอยสังเกตอาการพวกนี้เนี่ยแสดงว่ามันช้าไปแล้วล่ะ
ซึ่งหมอจะแนะนำให้ตรวจในคนที่อายุมากกว่า สี่สิบห้า ปี
อืม
หรือว่าถ้าอายุน้อยกว่านั้น แต่ถ้าเขามีความเสี่ยงนะคะ เช่นเป็นโรคอ้วน
อืมค่ะ
ขาดการออกกำลังกาย มีความดันโลหิตสูง มีไขมันในเลือดสูงแล้ว หรือว่าที่สำคัญคือมีประวัติครอบครัวเป็น
อืม
อย่างนี้เนี่ยควรจะมาเช็คระดับน้ำตาลในเลือดก่อน
อ๋อ ก็คือว่าคุณพ่อเป็นพันธุกรรม เป็นโรคทางพันธุกรรมด้วย
เป็นโรคทางพันธุกรรมอย่างหนึ่งค่ะ
อืมคือคนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวาน
ค่ะ
อืม ค่ะ แต่อย่างแอนเคยได้ยินว่าโรคเบาหวานเนี่ยมันมีหลายหลายชนิดด้วย
ใช่
แบ่งคร่าวๆก็คือมีสี่ชนิด
อ๋อค่ะ
ชนิดแรกนี่คือแบบพึ่งอินซูลิน พึ่งก็คือต้องใช้อินซูลินในการรักษา
อืม อืม ค่ะ
แบบที่สองก็คือไม่พึ่งอินซูลินนะคะ แบบที่สามเป็นแบบอื่นๆ
อืม
เช่นรับประทานยาบางอย่างที่ทำให้มีน้ำตาลขึ้น เช่นสเตียรอยด์
ค่ะ
หรือแบบที่สี่เนี่ยเป็นเบาหวานในคนตั้งครรภ์
อืม
อ๋อ
แต่หลักๆเลยจะมีสองอย่าง
ค่ะ
ก็คือแบบพึ่งอินซูลินกับไม่พึ่งอินซูลิน
ที่บอกว่ากลุ่มที่พึ่งอินซูลินกับกลุ่มที่ไม่พึ่งอินซูลินสองกลุ่มนี้จะเห็นได้ชัด
ค่ะ
คือเห็นเยอะกว่ากลุ่มอื่น
ค่ะ คือกลุ่มพึ่งอินซูลินเนี่ยเรามักจะเจอในเด็กนะคะ
อืม
ซึ่งเขามีอาการที่น้ำตาลสูงจากการที่ตับอ่อนเนี่ยถูกทำลาย ซึ่งเรายังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด
ค่ะ
ตับอ่อนเนี่ยมีหน้าที่สร้างฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งใช้ลดระดับน้ำตาล
อืม
พอตับอ่อนพังแล้วเนี่ยการรักษาคือฉีดอินซูลินเท่านั้น
ค่ะ ต้องฉีดเข้าไปในเส้นเลือด
ค่ะ
ทดแทนทดแทน
อ๋อค่ะ
แต่ที่เราเจอทั่วๆไปเลยก็มักจะเป็นชนิดที่สอง
อืม
คือไม่พึ่งอินซูลินนะคะแต่ว่ามีประวัติครอบครัวแล้วก็มีโรคอ้วน
อืม
รับประทานอาหารเนี่ยไม่ระวัง
ที่แบบกินหวานเกินไป กินหวานเกินไปคือกลุ่มนี้
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างนี้การรักษาก็คือต้องลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่หมอบอกไปแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ร่วมกับการรับประทานยา
ค่ะ
เบาหวาน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลายมาก ให้หมอเลือกใช้ได้เพื่อเหมาะสมกับคนไข้แต่ละคน
อืม ใช่ก็
ค่ะ
คือคนไข้ก็สามารถมาหาคุณหมอได้ที่นี่ แล้วก็ทราบว่าที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์การให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานโดยตรงเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ของเราก็จะเน้นการรักษาเบาหวานแบบองค์รวม
องค์รวมเหรอฮะ
ค่ะ ก็คือครบวงจร
อืม
ตั้งแต่การให้ความรู้
ค่ะ
เรื่องเบาหวานทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็จะเน้นเรื่องอาหาร
อืม
การสอนอาหารให้คนไข้เนี่ยเข้าใจในการปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวันที่สำคัญแล้วก็ขาดการ
อืม
เอ่อ ตระหนักหลายๆอย่างก็คือเรื่องเท้าค่ะ
เท้าเหรอคะเบาหวาน
ค่ะ ทราบไหมคะว่าเบาหวานเนี่ยในคนไทยเนี่ยนะคะ ถูกตัดเท้าประมาณปีละ สี่หมื่น คน
ทำไมต้องตัดล่ะครับเก็บไว้ไม่ได้อะ
อ๋อ
ก็คือปกติเนี่ยอย่างที่หมอเกริ่นตอนแรกก็คือว่าเริ่มมีแผลแล้วแผลหายช้า
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าคนไข้กลุ่มที่เป็นเบาหวานเนี่ยเขาจะมีเท้าชาในบางคน
อืม
นะเริ่มมีแผลก็ยังไม่ทราบว่า
อืม
อ๋
มี
อืมอืม
นะคะหลังจากนั้นก็ลุกลามไปเรื่อยๆจนกระทั่ง
อ
อืม
ตัดเท้าในที่สุด
ต้องตัดเท้าออกไปเลยโอ้ยแย่
ค่ะ ซึ่ง
อืม
จัง
ที่เราเนี่ยก็จะเน้นเรื่องการหาปัจจัยเสี่ยง เช่นเริ่มมีเท้าชาหรือยัง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ตรวจเส้นเลือดตีบ
อืม
ตรวจเส้นประสาทผิดปกติหรือการ
อืม
ค่ะ
กดของเท้าผิดปกติ
อืม
พอกดของเท้าผิดปกติเนี่ย การกดน้ำหนักผิดปกติก็จะมีแผลเกิดขึ้นง่าย
โอกาสเกิดแผลมากขึ้นก็อย่างที่อาจารย์บอกเป็นองค์รวมใช่
อ๋อ ค่ะ
เป็นองค์
ไหมครับ
ก็
รวมค่ะ
อืม
คือว่าไม่ได้ให้มารักษาแล้วกลับบ้านอย่างเดียวจะสอนเลยว่าเบาหวานเกิดขึ้นจากอะไรเราต้องมีวิธีดูแลรักษาตัวเองยังไงเรนบอกว่ามีเรื่องอาหารด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้สำคัญนะทุกคนต้องกินแล้วก็อยากกินอร่อยด้วย
เออ เออใช
ใช่ไหมอื่ ม
ค่ะ
อันนี้คุณหมอมีข้อแนะนำเกี่ยวกับอาหารยังไงบ้างคะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเชิญทางนี้ดีกว่า
งั้นเดี๋ยวเราไปดูทางห้องนั้นกันดีกว่านะคะ
ครับ เนี่ยเดี๋ยวไปดูอยู่ในห้องตรงนั้นแหละ
อ๋อค่ะ
นะ
ค่ะ
โอ้โหของเยอะไปหมดเลย
โอ้โห เป็นห้องโดยตรงเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเน้นสอนทั้งในเรื่องอาหาร
อืม ค่ะ
และก็ในเรื่องการเจาะตรวจเจาะน้ำตาลกับตัวเองนะคะ แล้วก็การฉีดยา
ค่ะ
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเขาจะรู้ตัวเองมากที่สุด ถ้ายิ่งเขารู้น้ำตาลในเลือดของตัวเองได้ด้วยตัวเองเนี่ยจะดีที่สุดค่ะ
อืมค่ะ
ลักษณะของฉลากโภชนาการ
ค่ะ
วิธีการอ่านว่า กล่องนี้หรือขวดนี้เนี่ยมีปริมาณน้ำตาลกี่เปอร์เซ็นต์
อื
อ๋อคือที่เราจะเห็นตามกล่องที่เราซื้อของอยู่แล้วแหละแล้วก็จะสอนกับเอ่อคนไข้อีกทีหนึ่งว่า
ม ใช่แล้ว
คนไข้
ต้องดูยังไงบ้าง
คราวนี้นอกจากดูว่าหมดอายุเมื่อไหร่แล้วเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าเออมันมีไอ้โน่นเท่าไหร่ไอ้นี่เท่าไหร่
อืม อืม
สมควรกินหรือไม่
แล้วก็ยังเห็นมีเครื่องมือด้วยค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเช็คระดับน้ำตาลในเลือดตัวเอง
แล้ววิธีการรักษาที่นี่ล่ะคะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่ค่อนข้างทันสมัยไหมคะ
ก็อย่างที่หมอเน้นไปในตอนแรกค่ะ เรื่องเท้าที่เป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ค่ะ
อืม
เราก็จะมีการวัดโดยใช้เครื่องมือ iStep
iStep
ค่ะ ก็จะเป็นเครื่องที่วัดการกดของเท้า ถ้ามีเท้าผิดรูปเนี่ย เราสามารถตรวจวัดได้จากเครื่องมือนี้ แล้วก็นำไปสู่การตัดพื้นรองเท้า หรือการตัดรองเท้าที่เหมาะสมในคนไข้แต่ละคน
เออเก๋ดีนะเพราะว่าคนไข้เนี่ยน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านของเท้าบ่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเราใส่รองเท้าที่ไม่สะดวกหรือไม่ถนัดเนี่ยน่าจะเป็นแผลที่เท้าง่าย
ค่ะ ซึ่งถ้าชาที่เท้าไม่มีความรู้สึก เขาก็จะออกแรงมากขึ้น
อืม
เกิดแผลมากขึ้น
เพื่อ ค่ะ
มันเครื่องอันนี้เนี่ยมันจะบอกเลยใช่ไหมครับว่าเวลายืนตรงปั๊บน้ำหนักลงตรงนี้เท่าไหร่ตรงนั้นเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะได้หารองเท้าอะไรที่เหมาะสมกับ
เออ
กับ
คนไข้ในแต่ละ
เอออันนี้
คนไข้
คน
ก็เก๋ดีทันสมัยดีจังเลยใช่ไหมอันนี้สุดท้ายเนี่ยอยากให้คุณหมอช่วยแนะนำคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่าเออคุณผู้ชมจะมีวิธีในการรับประทานอาหารยังไงหรือปฏิบัติตัวยังไงเนี่ยเพื่อจะได้
อืม
ค่ะ
ไม่เป็นเบาหวาน
อืม
นะคะ
อันดับหนึ่งเลยก็คือการคำนวณแคลอรี่อาหารนะคะหรือว่าถ้าเราไม่ได้คำนวณแคลอรี่เนี่ย
อืม
เราอ่านฉลาก ข้อมูลโภชนาการ
ค่ะ
นะคะ ไม่ให้มีน้ำตาลเยอะเกินไป
อืม
อาหารบางอย่างก็ต้องระวังค่ะ เช่นของหวานนะ
อืม
อืมของหวานค่ะ
คะ หรือว่าอาหารฟาสต์ฟู้ด
อืม
นะคะ หรือว่าน้ำ น้ำผลไม้ ที่สำคัญคือออกกำลังกาย
โอ้โฮ อันนี้ขาดไม่ได้เลย
นะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ
โอ๊ย ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ของคุณหมอเนี่ยให้รายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะคะ
ครับ
ส่วนต่างๆมากมาย ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ